สวัสดีครับ FC ที่สุพรรณ คนสุพรรณดูช่างไก่อยู่ไหม <laughs> วันนี้ช่างไก่จะลง YouTube นะ ให้แม่ให้พ่อดู พ่อแม่คิดถึง <laughs> ช่างไก่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย นี่รอก่อนเด้อพ่อกับแม่ เดี๋ยวช่างไก่หาตังก่อน ใจเย็น เนาะ ช่างไก่ครับ ทำรถ 3-4 คันนะแม่พ่อ <laughs> นี่ เนาะ <laughs> ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะกลับไปแน่ๆนอนแหละ ที่สุพรรณเนาะ เดี๋ยวลูกชายจะกลับไปหาแม่ครับพ่อ รอลูกชายมีตังก่อน ลูกชายกำลังหาตังอยู่ ใจเย็นๆ วันนี้ จะติดบังโคลนครับ เนี่ยครับ กำลังให้ช่างกุ๊กเจาะ แล้วก็เจาะรูตรงหางนี้ด้วยเนี่ย ที่มาร์กมันจะเจาะให้ทะลุเป็นรูใหญ่เงี้ย เจาะเลยแล้ว รูเบ้อเร่อเลย เดี๋ยววันนี้ก็คงจะเป็นบังโคลน ซุ้มล้อนะครับบังโคลนนั่นแหละ กับ คานล้อหน้า วันนี้กำลังได้เชื่อมไปได้คู่แล้ว เชื่อมเสร็จไปแล้วเนี่ย ผมตะกี้นี่เอง เมื่อวันนั้นที่เชื่อมติดไว้ก่อนเชื่อมแต้มๆติดไว้ก่อนแต่วันนี้เชื่อมจริง แล้วก็สองคันทีเดียวแล้วครับผมจะทำวันนี้ นี่ด้วยนี่กำลังจะเชื่อม บางทีลืมไปลง YouTube ก่อน ยังไม่ได้ลง YouTube เลยวันนี้ อันนี้ครับวันนี้ก็คงจะ ได้แค่คานล้อหน้ากับ ไอ้ ซุ้มล้อหรือบังโคลนนะครับ คงจะได้แค่นี้แหละครับสองคัน เสร็จไม่เสร็จเดี๋ยวก็รู้ครับเย็นวันนี้ <laughs> ช่างกุ๊กก็ซักเสื้อผ้ายังไม่เสร็จเลย แต่คันนี้งานมันเยอะหน่อยหนึ่งแต่คันนู้นอาจจะเสร็จไวกว่าคันนี้หน่อยหนึ่ง คันนู้นน่ะ มันเพราะมันมีแต่เครื่องกับผ่านหน้าผ่านหลัง อาจจะเสร็จไวกว่าการไป ไม่วันหนึ่งก็ ครึ่งวันนะประมาณนั้นแหละเสร็จไวไปกว่ากันแค่นั้นแหละ แต่ก็ทำพยายามเสร็จ ทำให้เสร็จพร้อมๆกันนั่นแหละครับ ได้ออกพร้อมๆกัน เดี๋ยว มันจะมีคนอีกวันที่23มีลูกค้ามาใหม่อีก รู้สึกว่าจะเป็น ที่ไหนนะเชียงใหม่หรือว่าอะไรเนี่ยครับ มันมีหลายคนที่โทรมาช่างไก่ก็จำไม่ค่อยได้ แต่คนไหนมาก่อนก็คนนั้นแหละ เนาะ คนไหนมาก็ทำให้คนนั้นก่อน คนไหนมาก่อน แต่มาพร้อมกันก็ทำพร้อมกันนี้แหละครับสองคัน วันนี้มีลูกน้องมาช่วยหนึ่งคน
สวัสดี FC หน่อยครับ
สวัสดี FC หน่อยสิ
สวัสดีครับ
โอเค
ครับผม
น้องเมียครับ
นี่เนาะ
พอดีกันเลยมีรถหลายคันช่วยกันเชื่อม หลังสั่งตู้เชื่อมมาใหม่อีกตู้ละ เชื่อมบังโกล เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ รถสองคันนี้
มาอัปเดต
ช่างกุ๊กก็จัดการเจาะรูใส่ตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่ทั้งตัวเหลือแต่รอตู้เชื่อมมาเชื่อมอย่างเดียวเนี่ย กำลังจะเริ่มทำห่างครับ เรียบร้อยครับช่างกุ๊กจัดการไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ ช่างไก่สบายพักเนี้ย <laughs> คันนี้ก็รอเชื่อมเก็บความรายละเอียดครับ ข้างล่างเนี่ยตรงนี้ ที่ยังไม่ได้เชื่อมได้อะไรเนี่ยช่างไก่จะเก็บรายละเอียดให้หมดทุกอย่างแล้วครับเชื่อม ให้ทุกจุด เพื่อความแข็งแรงเพื่อความมาตรฐาน
เอาไว้อย่างนี้มัน ตอนเนี้ย
ครับ เดี๋ยวช่างกุ๊กจะเก็บรายละเอียดให้ นะครับกำลัง เก็บเสร็จแล้วก็ จะเจาะรูเหมือนอีกคันตะกี้นะครับเจาะใส่หางยก ช่างกุ๊กจะจัดการให้
ร้อนเชื่อมด้วยก่อน